กลับไปที่เทนนิสกลับไปที่ กีฬากลับไปที่อะไรที่เป็นความสุขชั่วครู่ชั่วยามอีกสักนิดได้ไหมครับ
ค่ะ
น้องเทนนิสได้ให้สัมภาษณ์
อืม
ความตอนหนึ่งน้องบอกว่า เรื่องที่เคยประกาศไว้ว่าโอลิมปิกครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในนามทีมชาติไทยนั้นเทนนิสก็บอกว่าตอนนี้ก็คิดหนักมากเลย
อืม
ก็ขอคิดดูก่อน
จะเปลี่ยนใจเหรอ
คือ มันต้องหาตัวตายตัวแทน
อืม
มันต้องหาตัวความหวังที่จะมาทดแทนไง
ค่ะ
มันก็ต้อง ก็ประมาณนั้นที่เคยประกาศไว้ว่าโอลิมปิกครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในนามทีมชาติ ตอนนี้ก็ต้องคิดหนักเลยเข้าใจว่าคงมีผู้ใหญ่บางคนไปขอไว้อย่าเพิ่งเลิกเพราะยังหาตัวความหวังใหม่ๆที่จะมาทดแทน
อืม ฝีมือดี ค่ะ อืม
ไม่ได้หรือหาทดแทนไม่ได้ง่ายๆกะมังกะมัง เทนนิสก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องคิดหนักแล้วก็นะที่ขอกันมาว่าให้เล่นต่อในนามทีมชาติก็ขอคิดดูก่อน แต่อยากจะไปทำหน้าที่อย่างอื่น เพราะมียิมเทควันโดชื่อพานิพักษ์ยิม
อ๋อน้องเปิดโรงเรียนสอนไง
ตัวเอง ไปมีธุรกิจละ
ใช่ค่ะ
ไปเปิดยิมชื่อพานิพักษ์ยิมใครสนใจสามารถติดต่อได้แน่ แอบขายของเล็กๆน่ารักดีไม่ว่ากัน
อืมค่ะ
ที่คิดอยากจะเลิกนะ
ค่ะ
ก็เพราะว่า
เหตุผลหลักๆเลยคือ
ร่างกายของตัวเองเนี่ยตอนนี้ มีแต่อาการบาดเจ็บ
อืม
เข่าเจ็บสะโพกเจ็บข้อเท้าเจ็บและทุกๆจุดที่พูดมาเนี่ยมันผ่านการหักมาแล้วทั้งนั้นโอ้โห
อืม ค่ะ
เข่าสะโพกข้อเท้า เคยหักมาแล้วทั้งนั้นดังนั้นจึงอยากจะเลิกหันไปปั้นนักกีฬาเยาวชนด้วยการสร้างยิม
อืม
พันธิพักของตัวเองขึ้นมาอ่ะโอเค
ค่ะ เคยฟังน้องให้สัมภาษณ์อะก่อนที่จะไปโอลิมปิกอะค่ะพูดถึงสภาพร่างกายน้องเขาบอกว่า
มันก็ไม่ไหวแล้วมันกรอบ
มีปัญหาสะโพกหลวมตอนนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าจังหวะไหนที่เตะแล้วฉีกขาออกไปเกินวงรอบเกินองศามากๆอะ
มันเจ็บ
น้องจะไม่สามารถหุบขาเข้ามาได้คือต้องใช้เวลาในการหุบขาเป็น10 นาทีเลยถึงจะสามารถหุบช่วงขาเข้ามาได้
คือข้อสะโพกมันหลวมใช่ไหม
ใช่
นี่โอ้โหเข้าใจและเห็นใจเลย
อืม อันนี้ที่ให้สัมภาษณ์ก่อนจะไปนะคะ
คือถ้าไม่ไหว ก็อย่าไปฝืนเด็กมาเลย แต่ผมเข้าใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ในสมาคมเทควันโดก็ คงมีปัญหาในการหาตัวทดแทนที่เป็นตัวความหวังอ่ะ
อืม
ก็อยากจะลากสังขาร เทนนิสให้เล่นต่ออีกสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้น
อาจจะเสียดายไงคะเพราะว่าฝีมือยังดี
ฝีมือดีแต่สังขารไม่เอื้อ
อืม
ระวังจะพิการเอาอ่ะ
อืมคือต้องเข้าใจว่ากีฬาเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงแต่ว่าการเล่นกีฬามากๆมันก็ทำให้ร่างกายบาดเจ็บและเป็นโทษได้เหมือนกัน
ตัวที่บั่นทอนนะ
ค่ะ
ตัวที่บั่นทอนมี3อย่างอย่างแรกเลยคือการคุมน้ำหนัก
อืม
การคุมน้ำหนักให้อยู่ที่ 49 กิโลตลอดชีวิตของการแข่งขันของการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันทรมานนะ
อืม
มันค่อนข้างจะบั่นทอนสภาพร่างกายอยู่พอสมควรถูกไหมแล้วคุมไว้ที่แค่ 49 เท่านั้นนะ
อืมอืม
อย่างที่สองเนี่ยมันต้องฝึกซ้อมตลอดชีวิตของความเป็นนักกีฬา
ใช่ค่ะ
อย่างที่สามเนี่ยทุกครั้งที่ ขึ้นไปแข่งขันมันเจ็บตัว
ใช่ค่ะคือยังไม่นับตอนรวมซ้อมด้วยนะซ้อมก็เจ็บตัวอยู่แล้ว
ซ้อมมันก็มีโอกาสเจ็บตัวนะ
ใช่ค่ะถูกเตะทุกวัน
ถูกไหม
ใช่
เตะเขาทุกวันแต่ก็ถูกเขาเตะทุกวันเหมือนกันนะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
โอเค